ยังงเกอยู่มึงไม่คิดจะเขียนจดหมายบอกูหรือไงฉันโมวแต่วุ่นวายกับเรื่องลงหลักปักานใหม่ที่แตลงตัวย้ายยู่ที่ไหนเ่ยาทีเนนางก็ยายอยู่ด้วยเปิดร้านได้มีกี่วันลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดเลย ใส่เกลือกระเทียมเส่เจียอใส่กระเทียมคนมีวิชาความกระเทียมไวรึ้ปล่าใส่กระเทียมมงอมึงก็ไปหามึงก็แห่ปากขายเหมือนเดิมแรกๆมันจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละพี่ไม่งั้นลูกค้าจะรู้จักเราได้ยังไงล่ะนี่ฉันมีลูกค้า มันลุมตีฉันด้วยพอมันรู้ว่าฉันมีลูกมีขวแล้วหนีกันจนเจอใช้ไม่ได้ีน่นเป็นเมียหนูรู้แล้วใช่ไหม <c oughs> เขาก็ส่งเันดีในที่พี่ชายเขาเลือกถูกแล้วแหละคนที่จะเป็นเมียจะเป็นคู่ชีวิตเราจะต้องเชิดหน้าตาให้ มึงเป็ีคนที่แพ้อีเดน,น,นมันสำคัญด้วยหรอพี่ติ๋งว่าเราต้องเป็นคนชนะตุ้ยจะรู้ว่ามาสู้ตั้งแต่แรกถึงเมื่อไหร่ถ้าสุ่ยพี่พี่ว่าแต่รู้อยู่เต็มอกว่าตัวเองกำลังโตสวัสดีค่ะไม่ใช่แค่เราทานข้าวค่ะแม่ทานอิ่มแล้วนะคะ,แ,ะ,คะแม่ไปนั่งดูทีวีแล้ว <c oughs> ได้ยินเสี <c oughs> ยงทีวีด้วยนะคะ ฉันมีความสุขดีที่ฉันพอใจใกี่ไเ้รยมฉันได้อยู่แล้วฉันเคยรักพี่ชายเขายัางไงทุกวันนี้ฉันได้รักเขาเหมือนเดิมลูกเตือนใจฉันอยู่ตลอดพอพี่ชายคนนี้เคยทิ้งฉันไปไหนชิ้นใหญ่แต่เขายัางอยู่กับฉัน <c oughs> แล้วทุกอย่างเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะฉันเอง ไม่เคยเลยโทษโกรธใครเลยถึงมันต้องจบแบบนี้อําพริ๊หนุ่มใจก็พอใจจําจํเสร็จยังอี้งน่่งต้องสัสามกิบอียอร์ได้เยอะกูกียดต้องแพ้อีกยัง ก,ก็อยู่ไม่ไกลที่เนเี่ครับแจ้ก็รถใชไหน<ฟ>เดินมาเกาะแลตอรถไปหนอ๋อแคนบอกขอยืมกระดาษปา,ากกาจุดที่อยู่สองได้ไหมครับถ้าเจะติดต่อไปมาหาสู่กันนะแจ้ว่าไม่ต้องบอกให้มาเธอรู้ลงนะ ทำไมล่ะแจ๊ะแจ๊ไม่แน่ใจว่าม้าเธอเขาโรกรธเกลียดเรนูขนาดไหนไม่รู้เหมือนกันแจ๊ะม้าไม่ค่อยพูดถึงม้าเธอเขาเป็นคนรักแรงเกลียดแรงโดเกลียดใคระส้วสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะคใจแม่นะคะคนะคะี่ก็รับเป็นสปาย ให้กำลังใจแม่แล้วก็ให้กำลังใจลูกนี่ยนะคะแม่ทานข้าวอิ่มแล้วค่ะยวตงมีขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากำลังใจแม่คะ่ะขอบคุณมากค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขกับเจริญสุขภาพแข็งแรงอยงเเลยนะคะ <laughs> ขอญาติลงไลน์นะคะพบกันใหม่อาหารเช้ากลางวันเย็นเข้ามาให้กำลังใจแม่กับลูกนะคะขอบคุณมากค่ะขอญาติลงไลน์ค่ะสวัสดีค่ะ